พามาชมรถสวยๆ รถดีๆเช่นเคยนะ วันนี้มีรถเก๋งไซส์ใหญ่มาอีกคันแล้วครับนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้า 2.0G นะครับปี 2018 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่พิเศษหน่อยนะ เป็นตัว Improve ครั้งสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับผม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับ ถ้ามีตรวจพบเจอภายหลังนะ เราซื้อคืนเต็มราคากันเลยทีเดียวนะฮะ สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับผมนะวันนี้วินก็พามาชมรถสวยๆรถดีๆเช่นเคยนะวันนี้มีรถเก๋งไซส์ใหญ่มาอีกคันแล้วครับนะครับคันนี้นะเรียกว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมด้วยยอดขายนี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับผมคันนี้เป็นเจ้า TOYOTA Camry ครับ 2.0G ปี 2018 นะครับคันนี้เป็นเกียร์ถุงภายในเป็นสีน้ำตาลเรียบร้อยแล้วเรียกว่าหรูหราแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับผมคันนี้สีเป็นสีบรอนซ์ด้วยสีมาตรฐานดูแลรักษาง่ายนะครับเดี๋ยวไปดูตัวรถกันแล้วก็ไมล์แค่ 130,000 โลเท่านั้นเองนะราคาหลังหักส่วนลดแล้วคันนี้ 727,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ออกรถ 999 บาทได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารให้ได้ทั่วไทยเลยนะครับผมรวมถึงส่งมอบรถยนต์ได้ทั่วไทยด้วยนะครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับ Perfect ได้ครับผมมาดูตัวรถกันดีกว่านะคันนี้นะครับเป็นเจ้า 2.0G นะครับปี 2018 นะครับก็โฉมก็ยังเป็นโฉม ก่อนปัจจุบันอยู่นะยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมแล้วก็ซื้อทะเบียนแถมรถซื้อรถแถมทะเบียนไปเลยคันนี้นะครับ6กไก่ททหาร 193 นะครับไฟหน้าเนี่ยให้มาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับมีไฟตัดหมอกมาไฟ Daytime Running Light ครบนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกันชนกระจังหน้านะครับหรือคิ้วไฟหน้าก็แล้วแต่นะครับก็ประดับด้วยโครเมียมนะครับให้ความหรูหรา มากๆเลยนะครับผมนะเป็นล้อแม็กติดรถมาเลยนะขอบ 16 นิ้วคันนี้นะครับรัดยางปี 21 มานะครับของน่าจะเป็นยางของ Bridgestone นะฮะก็ใหม่มากๆนะพร้อมใช้งานเลยออกรถ 999 บาทน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้นะครับผมกรองน้ำมันเครื่องก็จัดให้รวมถึงขัดเคลือบสีให้ก่อนส่งมอบอีกด้วยนะครับผมออกรถแค่ 999 บาทจบได้เลยนะฮะนี่เลย นะครับด้านในก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ภายในก็จะเป็นสีดำนะก็ตัดกันลงตัวแล้วก็ดูหรูหรามากๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่พิเศษหน่อยนะเป็นตัว Improve ครั้งสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับผม รถผลิตเมื่อปี 2018 ครับต้นปีนะครับรถผลิตต้นปีนะครับผมก็น็อตประตูเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะครับดูรอยอาร์คกันต่อเลย นะฮะนี่เดิมๆครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับถ้ามีตรวจพบเจอภายหลังนะเราซื้อคืนเต็มราคากันเลยทีเดียวนะฮะก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะสีเดียวกันครับ ข้างๆก็จะมี ที่เขี่ยบุหรี่มาด้วยนะครับตามสไตล์แคมรี่นะมีม่านด้านข้างมาแบบนี้ นี่โอเคแล้วก็เดี๋ยวดูโครงสร้างกันต่อ ชึบ นี่ฮะเดิมๆเลยนะครับผมสวยมากคันนี้นะครับผม เรียกว่าสวยใสพร้อมส่งมอบนะครับผมใครหาอยู่ลองแวะเข้ามาเยี่ยมได้นะ 2.0G ตอนนี้เรามีเยอะมีหลายราคาหลายสีด้วยนะครับผมคันนี้ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์เลยนะราคาหลังหักส่วนลดแล้ว 727,000 บาทอย่างที่แจ้งเลยนะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดครับ ไฟท้าย ฝากระโปรงก็จะมีประดับด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ 2.0G รวมถึงเครื่องยนต์ D4S นะครับผมเป็นระบบหัวฉีดตรงนะครับผมแล้วก็มี 2 หัวฉีดต่อ 1 ลูกสูบนะครับก็ให้ความประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมคันนี้ ชึบ ด้านท้ายครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะครับผมยางอะไหล่ที่ให้ติดรถมาก็จะเป็นล้อแม็กลายเดียวกันกับยางอะไหล่เลยนะอันนี้ก็ยางเดิมๆเลยนะตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยเนี่ยถือว่าเหมือนจะไม่เคยใช้เลยด้วยนะครับผม ใหม่มากๆนะครับนี่ ด้านท้ายนะรอยยาแนวเดิมๆนะครับไม่มีการแต่งเติมทำสีแต่อย่างใดนะครับเดิมๆเลยสวยๆนะครับใครหาอยู่ก็เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะกับ 2018 เลยนะรถอายุใช้งานมาแค่ 4 ปีเองนะครับผมแล้วก็ถือว่าใช้งานมาไม่ได้เยอะด้วยคันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูออปชันด้านในกันดีกว่า อะไรมาบ้างมันคุ้มกับเงินที่ต้องจ่ายไหมประมาณเดือนละ 12,000 บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ในฟรีดาวนะครับผมย้ำกันอีกทีนะแล้วก็นี่กระจกครับได้เป็นออโต้แล้วทุกบานนะ มี Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่งนะครับผม Central Lock มีมาเรียบร้อย กระจกปรับไฟฟ้านะครับผมคันนี้ก็จะเป็นกระจกพับปรับออโต้นะครับนี่ด้านนี้ นะครับ Traction Control มีมาให้ Blind Spot Monitor นะครับมีมาให้นะครับจะเตือนเวลารถแซงเราจากข้างๆนะครับรวมถึง Park Sensor ด้วยนะครับก็มีด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 4 จุดอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะฮะตัวนี้ Cruise Control มีมาเรียบร้อยแล้วนี่อยู่ตรงนี้นะครับ Multi Function มี 2 ฝั่งเลยนะครับผมจอแสดงผลก็เป็นเข็ม สลับกับ LED นะครับผม ก็ไมล์ 134,167 กิโลครับผม คันนี้ก็ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะก็น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะครับด้านตรงกลางเครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่น CD ธรรมดานะแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแอร์ Duo นะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับผมรวมถึงม่านหลังไฟฟ้าก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ก็มี power outlet แล้วก็มี ตัว USB AUX ก็สามารถเสียบต่อตรงนี้ได้นะต่อกับมือถือ เล่นเครื่องเล่นได้นะครับแล้วก็เกียร์ครับเป็นเกียร์ถุงแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้มันเปลี่ยนตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับผมแต่ตัวนี้ก็จะมี sequential shift เพิ่มขึ้นมานะครับสามารถ ขับแบบโหมดแมนนวลก็ได้นะครับเป็นออโต้ก็ได้นะครับนี่เลยลายไม้ก็จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำผมว่ายังไงก็ดูสวยดูหรูมากแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะเพราะว่าไม่ใช่สีที่สว่างแล้วก็เปื้อนง่ายนะครับ Wireless Charger มีมาให้เรียบร้อยนี่ตรงนี้นะครับสามารถวางโทรศัพท์และชาร์จได้เลย ที่ใส่ของก็ค่อนข้างกว้างเลยนะแล้วก็ที่วางมือก็จะเป็น ลายเดียวกันเลย เบาะฝั่งคนนั่งก็จะเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับสามารถปรับได้ ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่า ชึบ ด้านหน้าฝากระโปรงตัวนี้ก็เป็นโช้คเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็คันนี้สวยเดิมจัดๆครับพาไปดูรอบคันมาแล้วคันนี้ฝากระโปรงก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบแกะทำสีมาบ้างนะแต่คันนี้เรียกว่าไม่มีเลยเดิมๆสวยๆนะครับ กับราคา 727,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม นี่ ครับก็ใครหาอยู่นะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับคันนี้นะครับซื้อรถแถมทะเบียนไปเลยนะคันนี้6กไก่ททหาร193 Camry 2.0G ปี 2018 นะราคาหลังหักส่วนลดแล้วเหลือ 727,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นประมาณเดือนละ 12,000 บาท ออกรถ 999 บาท ได้เช่นเดียวกัน ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับ รถสวยๆ รถดีๆ หาใช้ หารถสวยๆ หารถดีๆ ใช้ นึกถึง Perfect นึกถึงวินครับ ยังไงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ